สวัสดีครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผมมีมายาวนานกว่า 30 ปี ทั้งด้านอุตสาหกรรมและยานยนต์จนถึงเครื่องจักรเล็กและเครื่องจักรใหญ่ นะครับ เราได้คร่ำหวอดอยู่ในวงการ กับต่างประเทศด้วยเคมีที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด และได้ทำงานร่วมกับชาวต่างประเทศ เราจึงได้นำเคมีที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อเอามาใช้กับเครื่องจักรเครื่องยนต์และอุตสาหกรรมยานยนต์ จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย เราได้เกิดมาเป็นที่มาที่ไปของบริษัท hugger ประเทศไทยจำกัดครับ เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มา แล้วมาเปิดบริษัทมาเนี่ย 19 ปี ร่วมปีที่ 19 นะครับ จนปัจจุบันนี้เราก็จะขยับขยายและทำธุรกิจโครงสร้างต่อมาเรื่อยๆ นะครับ โดยเราใช้สโลแกนของเราว่า the best power of protection นั่นหมายความว่าคือที่สุดของพลังงานแห่งการปกป้อง เพราะฉะนั้นนับแต่นี้ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสโลแกนนะครับจากบริษัท hugger ประเทศไทย เราใช้คำว่า HMG Marketing Group ครับ ปัจจุบันนี้สินค้า hugger ของเรานะครับ มีสินค้าเริ่มต้นกำเนิดตอนแรกเลยนะครับ คือขวด hugger H250 สีดำ นะครับ ตัวนี้เราเคยทำยอดขายกันมาเป็นร้อยล้านนะครับ เมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามีสินค้ามากมายหลายตัวหลายชนิดนะครับ เรามีเกือบจะครบวงจรของเครื่องจักรเครื่องยนต์ทั้งหมดครับ ความแตกต่างของสินค้าของบริษัทเรา หนึ่งเลยนะครับ คือที่มาของเคมีแล้วที่เรานำเข้าจากประเทศเยอรมันและอเมริกา เป็นสินค้าที่โดดเด่น และมีคุณสมบัติที่ถือว่าดีทีเดียวครับ ทั้งหมดเนี่ยเราได้รับใบ certificate จากห้องแลบที่ใหญ่ที่สุดในแถบเอเชีย สินค้าบริษัทเราทุกตัวนะครับ มีใบ cer ทุกตัว และมีคุณภาพ กว่า 19 ปีแล้วครับ ที่ลูกค้าเราใช้อยู่ และประทับใจทุกคน ปัจจุบันตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำงานการตลาดมาหลายปี ปัจจุบันเรามีการตลาดอยู่หลายรูปแบบ มีทั้งรูปแบบของ OEM มีทั้งรูปแบบของการค้าส่ง และปัจจุบันกำลังจะเข้าสู่เครือข่ายของระบบ HMG นะครับ ซึ่งสินค้าเราก็จะมีหลากหลาย โดยการนำร่องสินค้าที่เราจะนำเข้าทั้งหมดเกี่ยวกับระบบการตลาดของเราเนี่ย จะมีสินค้าเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมัน เกี่ยวกับธุรกิจการหล่อลื่น นะครับ ทุกตัว แล้วก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับปุ๋ย สินค้าเกี่ยวกับ อาหารเสริม สินค้าเกี่ยวกับกาแฟ เราจะมีเข้ามาทั้งหมดในโครงสร้างของบริษัททั้งหมดครับ ปัจจุบันนะฮะช่องทางการตลาดของเรานะครับมีช่องทางการตลาดหลายรูปแบบอย่างที่ผมเรียนบอกไปแล้วนะครับรูปแบบแรกคือรูปแบบของ OEM นะฮะเราเป็นมืออาชีพในการผลิตส่งให้กับหลายๆเจ้านะครับ ในแบรนด์ในหลายแบรนด์นะครับรูปแบบที่2คือรูปแบบของการค้าส่งนะครับเรามีตลาดการค้าส่งอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับรูปแบบสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นใน HMG ก็คือรูปแบบของการตลาดแนวใหม่นะครับเราเรียกว่า Easy Work Quick Money ครับทำงานง่ายได้เงินเร็ว ความเป็น hugger ของบริษัทเรานะครับผมคิดว่าเราเป็นผู้นำในด้านการทำธุรกิจน้ำมันหล่อลื่น นะครับซึ่งเป็นน้ำมันที่เป็นนวัตกรรม คำว่าเป็นนวัตกรรมเราจะต้องนำเคมีที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วเรามาผ่านด้วยกระบวนการ homogenize นะครับต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ถูกต้องแล้วเคมีที่นำเข้ามาต้องเป็นเคมีที่เราคัดเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ hugger เท่านั้นครับ เราถึงจะใช้คำว่า hugger ได้ นะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้ใช้สินค้า hugger แล้ว เราผลิตสินค้าออกไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า15ล้านขวดแล้วครับ คนไทยเราได้ใช้มาเนี่ย18ปีย่างปีที่19แล้ว มั่นใจสินค้าได้ครับเพราะสินค้าเราทุกตัวอย่างที่ผมบอกครับเรามีใบรับรอง certificate จากห้องแลบระดับเอเชียแล้วก็ผ่าน dyno test นะครับสินค้าถึงมั่นใจได้ทุกคนปัจจุบันเรามีศูนย์บริการซ่อมรถ นะครับซึ่งเราเป็นศูนย์ซ่อมรถเบนซ์สามารถรองรับการมีปัญหาถ้าเกิดลูกค้าใช้แล้วสินค้าเรามีปัญหาเรายินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกคนครับ